คิดว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นแต่ที่ไหนได้เขาแอบคุยกับเรา ควรทำยังไงดีครับ คืออะไรวะ คิดว่าเขาแอบคุยคนอื่น คือเราเนี่ยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แอบคุยคนอื่นอยู่ โอเค แต่ที่ไหนได้เขาแอบคุยกับเราคือมึงกำลังจะเป็นมือที่สามเขาแล้ว คือความเป็นจริงเนี่ยมึงเข้าใจมาตลอดว่ามึงคือตัวจริงแต่ความเป็นจริงเขามีตัวจริงอยู่แล้วแต่มึงคือตัวสำรอง มึงเข้าใจมาตลอดว่า เขาเรียกอะไรนะสงสัยว่าแฟนมึงเนี่ยกำลังแอบคุยกับชาวบ้านแต่ความเป็นจริงที่มึงสงสัยกลับตาลปัตรหมดคือกลายเป็นมึงอ่ะแอบคุยกับเขา พูดง่ายๆคือมึงเป็นผัวน้อยเขา ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคเข้าใจได้ก็ตามนั้นเลยนะมึงเป็นผัวน้อยมึงเป็นตัวสำรองมึงไม่ใช่ตัวจริง เขาแค่แอบแซบกับมึงเขาแค่แอบหวั่นไหวกับมึงเล็กน้อยเขาแค่แอบคุยกับมึงชั่วครั้งชั่วคราวเพราะเขาเหงา เพราะเขาทะเลาะกับแฟนเขาเขาเลยหาคนคุยเพื่อปลอบประโลมจิตใจเขา มึงคือคนชั่วคราว ไม่ได้แม้แต่ข้ามคืน ชั่วคราวของมึงเนี่ยไม่ได้ข้ามคืนนะครับชั่วโมงเดียว เลิกกับมันซะ มึงเนี่ยโรงแรมม่านรูดเลยนะชั่วโมงเดียวจ่ายตังค์ห้าร้อยกลับบ้านห้าร้อยแพงไปด้วยซ้ำสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบแพงไปหรือเปล่าวะโรงแรมม่านรูดสองร้อยห้าสิบได้ไหม ชั่วโมงเดียวสำหรับมึง อย่าใช้คำว่าข้ามคืนเลยใช้คำว่าชั่วโมงเดียวจะดีกว่าชั่วคราวแบบสุดๆบางคนเนี่ยร้อยห้าสิบครึ่งชั่วโมง เพราะว่าอะไรเร็ว เร็วแรงทะลุมิติ เร็วมากก็เลยครึ่งชั่วโมงพอ สองร้อยห้าสิบ ม่านยังรูดไม่ทันจบเลย ความสัมพันธ์ของมึงกับมันเนี่ยยุติลงแล้วม่านยังรูดไม่สนิทเลย ท้ายรถมึงเนี่ยยังเข้าไม่ถึงโรงแรมม่านรูดด้วยซ้ำจบแล้วเสร็จแล้วยุติแล้ว เนาะ เออ วิธีการง่ายที่สุดกูพูดขนาดนี้แล้วถ้ามึงยังทำใจไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ง่ายที่สุดเดินออกมาจากมันซะเพราะอะไรมึงแค่มีความสำคัญกับเขาแค่ครึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลูดม่านยังไม่ทันจบก็เสร็จแล้วก็ยุติความสัมพันธ์แล้วเดินออกมาเนาะ ขับรถกลับบ้านนะลูกเปิดม่านรูดที่ยังรูดไม่เสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะเปิดม่านรูดที่รูดอยู่ครึ่งเดียวมึงก็จบความสัมพันธ์กับเขาแล้วนะขับรถกลับบ้าน ขับรถกลับบ้านนะลูกนะกลับบ้านเราลูก เริ่มต้นใหม่ หาเมียใหม่ เอาที่แบบยาวๆนะอย่าเอาม่านรูดนะลูก เริ่มต้นใหม่ลูก นะเออสติสัมปชัญญะนะกลับมาใช้ชีวิต เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หาใหม่มึงมีคุณค่าในตัวเอง มึงเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ อย่าไปแอบแซบแอบคุยกับใคร พอใจในสามีภรรยาของตนถ้ายังไม่มีมึงพอใจในการใช้ชีวิตของตัวมึงเองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเขาถ้ารับรู้แล้วเดินออกมา ยังไม่รู้กูไม่ว่าอะไรแต่ตอนนี้มึงรู้แล้วเมื่อรู้แล้วเดินออกมาจากเขาซะ อย่าไปเป็นมือที่สามของใครอย่าเข้าไปแย่งใครอย่าเข้าไปสอดแทรกในชีวิตใคร เพราะมึงเป็นได้แค่โรงแรมม่านรูดยังไม่เสร็จ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครึ่งชั่วโมง เดินออกมาซะนะหนูรู้สึกคิมิโนโตะกับคนง่ายมากหนูจะแก้ไขยังไงคะหมายถึงนะรักน่ารักรักเหรอชอบอย่างนี้เหรอคิโนโมโตะคืออะไรวะ เคยได้ยินแต่ไม่รู้แปลว่าอะไรคิโนโมโตะคืออะไรอ่ะ รักอย่างนี้เหรอรักพอใจชอบหลงไหลได้ปลื้มอย่างนี้เหรอใช่ป่ะความหมายเดียวกันป่ะวะ คิโนโมโตะกับคนง่ายมากหนูจะแก้ไขยังไงดีคะคืออะไรอะไม่เข้าใจ เปลืองตัวอย่างนี้เหรอเปลื้องพลีกายอย่างนี้เหรอสมสู่กับชาวบ้านง่ายๆอย่างนี้เหรอคำไหนอ่ะ อ่ามึงสรุปให้กูไม่ได้กูก็ไปเรื่อยนะกูบอกก่อนนะ
หลงเสน่ห์เธอ
สัมสอนอย่างนี้เหรอ
หลง
เอาคำไหน หลงเสน่ห์คิโนโมโตะคืออะไรวะมึงอธิบายคำหมายให้กูดูดิวะกูไม่เข้าใจคำว่าคิโนโมโตะกูได้ยินอยู่นะเคยได้ยินแต่กูไม่เข้าใจว่าคืออะไรคิโนโมโตะคืออะไรอ่ะสัมสอน พลีกาย อยากได้เขาเป็นผัวเหลือเกินอย่างนี้เหรอชูรส ผงชูรสคืออะไร
นั่นมันอายิโนะโมะโต๊ะ
อ๋อ อายิโนโมโตะ น่าจะลักษณะนั้น อันนั้นมันอายิโนโมโตะ อันนี้มันคิโนโมโตะ คิโนอะไรนะคิโนอะไรนะคิโนโมโตะ
คิโนโมโตะไอปลื้ม
หลงเสน่ห์อย่างนี้นะหลงไหลได้ปลื้มอย่างนี้นะอ๋อคิมิโนโตะ ไม่ใช่คิโนโมโตะแอบแซบเหรออ๋อมีคนบอกแอบแซบ อ๋ออยากจะแอบแซบกับเขาอย่างนี้เหรอคิโนโมโตะอะไรนะ คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะแปลว่าหลงเสน่ห์ของเธอเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อหลงเสน่ห์ หลงเสน่ห์โอเค ภาษาไทยแบบบ้านๆก็ อะไรอ่ะภาษาไทยแบบบ้านๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ใจมึงมันง่ายอะนะ ใจมึงพร้อมพีกายให้เขาอะพูดได้ง่ายเดี๋ยวว่างั้นแหละ อยากได้เขาเป็นผัวตัวสั่นน่ะนะประมาณนี้หรือเปล่า ทำยังไงดี ถ้ากูด่าขนาดนี้มึงต้องรู้แล้วนะว่าต้องทำยังไง ก็เพลาๆลงหน่อย เออเพลาๆลงนะ เออ คันให้มันน้อยๆหน่อยเบาๆลงนะลูกนะเบาๆลงหน่อยนิดนึง มึงทำอะไรมึงก็อย่าใจง่ายมันมากนัก เออไม่ใช่ใครเดินมามึงก็จะเอาเขาหมด อีนี่เดินมามึงก็ชอบไอ้นี่เดินมาคุยกับมึงมึงก็พอใจอีนี่มึงเคยมามึงก็อยากได้เป็นผัว สรุปมึงก็จะเอาใครเอาสักคนหนึ่งไม่ใช่เอาไปหมด ไหลไปเรื่อยเลยสติสติ มึงหัดมีสติยับยั้งชั่งใจตัวเองบ้างอีหนู มึงจะเอาทุกคนมาทำผัวไม่ได้นะ สติ เจ็บจากรักครั้งที่แล้วตอนนี้ไม่กล้าเปิดใจรักใครครับอ่ะมึงไปรักกับมันเมื่อกี้นี้ไปเปิดใจด้วยการไปไปอยู่ด้วยกันไปพอใจอีกคนหนึ่งใจง่ายคนไม่กล้าเปิดใจมึงเจอกันเดี๋ยวมันเข้ากันได้อย่างดี ไปจังหวะโบ๊ะบ๊ะมากนี่กูหาผัวให้มึงเรียบร้อยแล้วอ่าแล้วกูหาคนเปิดใจให้มึงด้วยอ่ะไปพร้อมกันเลยไปแฟนบอกว่าหนูดวงดวงหนูกับแฟน ไม่ดีไม่สมพงษ์กันจะคบกันไม่นานควรเชื่อไหมคะ อ่ะถ้าเชื่อมันก็เลิกกับมันสักสิถ้างั้นน่ะ ก็จะเชื่อว่าบอกว่าคบกันไม่นานมึงก็ไม่ต้องเสียเวลาคบกันก็เลิกกันไปแต่วันนี้เลยตกลงเลิกกันเลยจะคบกันไปทำไมอ่ะเสียเวลาเพราะเดี๋ยวข้างหน้าก็ต้องเลิกกัน จะยื้อกันไปทำไมจะให้มันรักมากไปกว่านี้ทำไมก็เลิกกันตั้งแต่วันนี้เลยก็ในเมื่อจะเชื่อหมอดูอ่ะเลิกเลยจบไม่ต้องเสียเวลา อยู่กันไปก็เสียเวลามากขึ้นไปหาผัวใหม่ดีกว่าถ้างั้นอ่ะ เลิกเลย หาผัวใหม่เสียเวลา แล้วก็พาผัวใหม่ไปให้หมอดูดูว่าคนนี้ใช่ไหมถ้ามันบอกว่าใช่คบเลย ไปเดินจูงเอาข้างทางเนี่ยใครก็ได้เดินไปแล้วพาไปลากมันไปเอาไม้ตีหัวมันไปก็ได้แล้วพาไปหาหมอดูแล้วให้หมอดูพยากรณ์ว่าคนนี้ใช่คู่หนูไหม ตาสาตาสีตามาตามียายมายายมียายมั่งยายยืนอะไรนั่นน่ะมึงพามันไปไป ถ้าหมอดูพยากรณ์คนนี้แหละคู่ชีวิตอ่ะมึงคบกับมันแต่งงานกับมันเลย ไม่ต้องดูใจหาเหวอะไรหรอกเพราะมันพยากรณ์แล้วนี่ว่าคบกันรอดแน่มึงก็คบกับมันไปเลยแต่งงาน ถามมันเลยสินสอดจะให้เท่าไหร่ว่ามามึงคบกับวันนี้มึงก็พาไปหาหมอดูวันนี้ ถ้าหมอดูบอกใช่มึงก็ตกลงสินสอดกับมันเลยพาไปเจอพ่อเจอแม่ตกลงแต่งงานพรุ่งนี้เลยจบ ไอ้คนปัจจุบันมึงก็เลิกกับมันซะ เพราะอยู่กันไปยังไงก็เลิก อ่ะถ้ามึงเชื่อมึงก็ต้องทำอย่างเงี้ย เอาไหมล่ะพิจารณาเอาเองนะ ถ้ากูพูดให้มึงฟังขนาดนี้มึงยังเชื่อหมอดูกูก็ไม่รู้กูก็ไม่มีอะไรจะพูดกับมึงแล้วล่ะ ตามสะดวกมึงเลยนะแล้วทำไมคนบางคนโชคดีมีความสุขได้ผัวรวยสบายเขาทำบุญมาเยอะเหรอ อ้าว ก็เขาฉลาดในการหาผัวมึงไม่ฉลาดเท่าเขาไงมึงมีดีเท่าเขาไหมล่ะ ถ้ามึงมีดีเท่าเขามึงก็หาผัวดีแบบเขาได้แต่มึงไม่ดีเท่าเขามึงจะหาผัวยังไงได้อะ ใช่หรือเปล่ามันไม่เกี่ยวว่าเขาทำบุญมาไม่ทำบุญมามันเกี่ยวกับพฤติกรรมเขามึงว่าคนได้ผัวรวยๆมันสวยไหมล่ะสวยมึงสวยไหมล่ะมึงส่องกระจกสิ มึงไม่สวยอ่ะมึงไม่สวยแต่มึงอยากได้ผัวรวย มึงมีความรู้สึกอะไรที่จะสาบความเซ็กซี่ความเล่าร้อนความเล้าใจในการผูกมัดผู้ชายรวยไหมล่ะไม่มีแข็งก็ทื่อดื้อด้า อ้าวแล้วมึงจะไปเปรียบเทียบกับคนที่มันมีคุณสมบัติอย่างนั้นมาได้ยังไงพ่อคทรัพย์เก่าของคนมีผัวรวยคืออะไรมึงไปหาได้เลยคนมีผัวรวยคนอะไรคนอะไรคนสวย ใช่เปล่า เออมึงไม่สวยมึงจะหาผัวรวยยังไงวะมึงไม่แซ่บมึงจะมีผัวรวยได้ยังไงไม่มีทาง ถูกเปล่ามึงต้องสวยอันดับแรกเลยแล้วความสวยมาจากไหนมาจากเหตุปัจจัยของกรรมเก่า กายเนี่ยมันคือกรรมเก่าของเราทั้งหลายดังนั้นการที่มึงจะสวยได้แสดงว่ามึงสะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมาในอดีต กายนี่คือกรรมเก่ามึงเกิดมาเลยมึงเกิดมาสวยทำบุญมาดีรักษาศีลห้ามาดี ให้ยวดยานระเบียบของหอมของอันปราณีตแด่พระภิกษุสงฆ์ นี่ มันจึงเกิดมาอะไรมาสวย พอเวลามันสวยรวยเสน่ห์ เก่งฉลาดล่อลวงผู้ชายเก่ง ผู้ชายที่ไหนก็ชอบสิใช่หรือเปล่าอ้าวมันก็ได้ผัวรวยสิ มึงจะบอกทำไมคะทำไมคะ อ่าทำไมคนนั้นโชคดีไม่มันอยู่ที่การกระทำทั้งหมด ถ้ามันไม่เคยสร้างเหตุปัจจัยอะไรมาให้ตายมันก็ไม่มีทางได้แต่ถ้ามันสร้างเหตุปัจจัยมาให้ตายยังไงมันก็ได้ เออมึงจะเอาตัวเองไปเทียบกับใครทำไมมึงทำของมึงเองสิมึงจะไปนั่งรอคอยวาสนาทำไมสร้างเหตุปัจจัยเองสิ ผู้หญิงเก่งๆเขาไม่มานอนรอคอยหรอกว่าใครต้องรวยต้องสวยต้องเก่งอะไรยังไง เพราะฉะนั้นผู้หญิงสวยหลายคนที่ได้สามีเนี่ยที่รวยหรือผัวรวยเพราะอะไรอ่ะมันสวยก็จริงแต่มันแซบ มันแซบแล้วมันอะไรมันฉลาดมันรู้จักพูดมันรู้จักคิดมันรู้จักลงมือกระทำมันรู้จักไหวพริบปฏิภาณในการล่อลวงล่อหลอกโอ้ยมากมายมหาศาลมึงเป็นแบบเขาได้ไหมล่ะก่อนมึงจะมานั่งบ่นเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมทำไมคนนั้นทำอะไรทำไมสงสัยจังเลยทำไมก็ถึงได้เกิดมามีผัวรวย เนี่ยแค่คำถามมึงอ่ะมึงก็ไม่มีทางได้ผัวรวยแล้วกูบอกให้ พอกันหมด ยาก นี่กูสอนตามความเป็นจริงนะกูไม่ได้เข้าข้างใครนะ กูบอกก่อนนะ อ่านี่กูพูดจากประสบการณ์ตรง ถ้ากูมีตังกูจะเลือกผู้หญิงสักคนหนึ่งกูก็ต้องเลือกฉลาดเก่งมันจะจนช่างหัวมันแต่ต้องฉลาดเพราะอะไรมันจะส่งเสริมให้กูรวยยิ่งขึ้นไป มึงสวยแต่มึงโง่กูไม่เอานะกูมาทำหาอะไร เอามาประดับเหรอไม่เอา ไม่ได้เกิดประโยชน์หาอะไรเออสวยเหมือนมึงแต่ฉลาดกว่ามึงมีเยอะแยะกูก็ต้องเอาสวยด้วยฉลาดด้วยมีสองเบิ้ลเลยเห็นไหม โอ้ย สบายมึงลองถามผัวมึงสิเขาเลือกมึงเพราะอะไร กูว่าไม่ใช่สวยอะนะ อืมมึงลองถามก็ดู หันไปมองสักพัก ถ้ามึงหันไปถามเขานะเธอเลือกฉันเพราะสวยเหรอ เนี่ย อาการถอนหายใจของผัวมึงมึงเตรียมตัวถามมาได้เลย แล้วมึงรอรับสภาพด้วยอัดวิดีโอไว้ด้วย เดี๋ยวไม่จะทำอาการเดียวกับที่กูทำให้มึงดูเนี่ยเธอเลือกฉันเพราะสวยใช่ไหม สามีหนูถอนหายใจเหมือนอาจารย์เลยเออนั่นแหละกูบอกให้ นั่นแหละความในใจของผู้ชายทั้งโลกกูจะบอกให้มึงอะสวยกับมันตอนที่อะไรข้าวใหม่ปลามันมึงคบกับมันใหม่ๆวันหนึ่งวันใดที่มึงล้างหน้าออกมาเมื่อไหร่วันนั้นแหละมันถอนหายใจกูจะบอกให้มึงสวยเฉพาะเวลามึงแต่งหน้า ส่วนเวลามึงนอนไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมนั่นน่ะผัวมึงถอนหายใจตลอดเวลา มึงเกิดเป็นผู้หญิงมึงต้องสวยตลอดเวลามึงจำไว้ แล้วเวลาอยู่กับผัวไม่ใช่ว่าอยู่กับมานานแล้วมึงจะเกาตูดเกาหอยเกาหำอะไรตรงไหนก็เกาจะตดตรงไหนมึงก็ตดนั่นก็เกินไป สนิทเกินกูจะบอกให้กูก็ไม่แปลกใจหรอกที่ผู้ชายบางทีมันเบื่อสนิทเกิน แต่งหน้านอนบำรุงรักษาบ้างไม่ใช่แต่งอย่างเดียวมึงฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปบ้างก็ได้รักษาสภาพเดิมไว้หน่อย คบกันใหม่ๆนี่น้ำหนักห้าสิบกูคบกับมึงผ่านไปแค่สองปีน้ำหนักมึงแปดสิบมึงจะกินอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อร่อยเกินไปไหมอร่อยเกินเบาๆบ้างก็ได้ความอร่อยมึงเนี่ยผู้หญิงเบื่อเหมือนกันเออมันเบื่อด้วยกันทั้งคู่อ่ะมันเป็นเหมือนกันหมดอ่ะมึงผู้หญิงมันผู้ชายมันก็เป็นเหมือนกันอ่ะ อาการเดียวกัน กูกำลังชี้ให้มึงเห็นโทษ ของการมี ให้เห็นโทษของการมีผัวมีเมียมันเหมือนกันทั้งคู่มึงเบื่อด้วยกันทั้งคู่อ่ะนะแต่โดยมากอ่ะที่กูเห็นมาคือผู้ชายมันจะเบื่อผู้หญิง ผู้หญิงไม่ค่อยเบื่อผู้ชายหรอก โดยมากคนที่นอกใจมันไม่ใช่ผู้หญิงส่วนมากนอกใจมันจะเป็นผู้ชาย คนที่มีเยอะส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงคนที่มักมากส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายบอกว่าหนูเกาแล้วน่ารักเออมันก็มึงก็บอกมันกูก็บอกมันแรกๆอย่างนี้แหละกูก็บอก แรกๆหาอะไรก็น่ารักตดกูยังน่ารักเลย อ่ามึงตดใส่หน้ากูยังว่าหอมเลยอ่ะมึงคบกันใหม่ๆอ่ะน่ารักหมดแหละมึงแค่ขี้มูกกูก็ว่าน่ารักอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะมึงลองผ่านไปสักสองปีสามปีสิ ฮะ มึงลองดู ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้แค่ไม่เก็บผ้ามึงยังด่าเลยหายใจมึงยังผิดเลยกูจะบอกให้บางทีนะทำอะไรนิดหน่อยขัดหูขัดตาโอ้เมื่อก่อนนี่ไม่ได้นะนั่งใกล้ๆกันโอ้โหเดี๋ยวนี้ใกล้มันมึงจะเข้ามานานแล้วหนาร้อน <laughs> เออเหนียวตัวมึงจะมาอะไรแล้วเนี่ย แรกๆมันก็น่ารักหมดทุกอย่างแหละกูจะบอกให้นั่นแหละอนิจจังไม่เที่ยงมึงจำไว้เนี่ยกูสอนธรรมะง่ายๆมึงฟังอนิจจัง แปลว่าไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาผัวมึงเมียมึงเปลี่ยนแปลงแล้ว มันแปรปรวนแล้วน่ะ เออ จากเดิมมันบอกมึงน่ารักแต่ปัจจุบันมึงบอกมึงน่าเกลียดแล้ว นั่นน่ะความเสื่อมมึงมึงกำลังเป็นอสุภะสลับมันแล้วมันกำลังพิจารณาซากศพข้างๆกูนี่เป็นซากศพหรือเปล่าเนี่ย พิจารณาความเสื่อมสลับอุ้ยนี่เสื่อมเร็วเนาะ เออเมียกูนี่ข้างบ้านกูยังไม่เห็นมันเสื่อมเลยมึงนี่เมียกูนี่นอนเสื่อมอยู่ข้างกูนี่ขึ้นอืดไปละ มึงเตรียมตัวนะบางทีมึงอาจจะเป็นอสุภะสลับผัวมึงก็ได้เมียมึงก็ได้นะ โดยที่มึงไม่รู้ตัวเลยกูจะบอกให้เขากำลังพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังกับมึงนอนอยู่ที่เตียงมันอ่ะ เออมึงกำลังหลับไปแล้วนอนอืดอยู่ข้างๆเขาเนี่ยเขาอาจจะหันหน้ามองพิจารณามึงอยู่ก็ได้โอ้โหสภาพเนาะ ขึ้นอืดหมดแล้วเนาะเมื่อไหร่จะระเบิดออกมาน้ำเหลืองจะไหลตอนนะโอ้โหน้ำเหลืองกำลังไหลออกจากปากแล้วน้ำลายมึงไงนอนปากเยิ้มเลย เมื่อก่อนนี่โอ้โหนอนสำรวมระวังมากเสียงกลนี่ไม่ให้ได้ยินรีบกระตุกตัวเองตื่นเร็วๆเดี๋ยวผู้ชายได้ยินเสียงกล แต่หลังมาหรอก <laughs> มีกระตุกด้วยนะ อ่ามีกระตุก อ่ามึงไม่รู้หรอกบางทีมึงเป็นอสุภะสำหรับเขาแล้วมึงยังไม่รู้ตัวเลย นั่นแหละเรียกว่าเสื่อมกูจะบอกให้ ไม่มีอะไรเสื่อมไปกว่ามึงอ่ะไม่มีอะไรดีที่สุดเท่ากับมึงละมึงอ่ะเป็นตัวเสื่อมที่ดีที่สุด ผัวมึงเมียมึงนอนอยู่ข้างๆมึงเนี่ยหัดพิจารณากันซะบ้างนี่เหรอสภาพที่กูรักมันเนี่ยนี่เหรอสภาพที่กูยึดมั่นถือมั่นในความเป็นมันนี่เหรอเวลามันจะเดินจากกูไปแล้วกูจะทุกข์ร้อนจะเป็นจะตายนี่เหรอถ้ามันตายจากกูไปกูจะต้องร้องไห้น้ำตาไหลทุกข์ร้อนจะเป็นจะตายโอ้ยสภาพแบบนี้เหรอมึงพิจารณามันเยอะๆมึงจะได้ถอนอุปทานจากมันได้บ้าง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเยอะ หนูจะสามปีแล้วค่ะเขายังบอกหนูยังเกาน่ารักอยู่โอ้ยแค่สามปีมึงอย่ามาพูดเลย มึงรอให้ผ่านไปสักสิบปีก่อนถ้าเขายังบอกมึงน่ารักอยู่นี่มึงค่อยมาอวด น้ำเสียงไม่น่าสอนธรรมะอ้าวแล้วจะให้สอนอะไรอ่ะ อะน้ำเสียงนี่มีมีเกี่ยวข้องกับการสอนธรรมะด้วยเหรอต้องใช้น้ำเสียงโทนไหนเหรอ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้สบายใจสบายใจสบายกันดีไหมจ้า โอ้ยวันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันดีจังเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะจ๊ะ รวยๆนะจ๊ะทุกคนนะรวยๆนะลูกนะ จะให้ใช้น้ำเสียงอย่างนี้เหรอ ฮะ ไปพูดกับตัวเองในกระจกดีกว่ามั้งอย่างนั้นน่ะไม่ต้องไปฟังชาวบ้านหรอก จะฟังธรรมยังต้องมานั่งสนใจน้ำเสียงว่าต้องพูดยังไง น้ำเสียงแบบไหนเหรอใครเป็นคนกำหนดน้ำเสียงไหนตอบสิ ใครเป็นคนกำหนดน้ำเสียง ว่าจะต้องใช้น้ำเสียงโทนไหนในการสอนธรรมะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงใช้โทนเสียง จำนวน สิบห้าถึงสิบหก เดซิเบลในการสอนธรรม อย่าใช้น้ำเสียงที่เกินกว่าหนึ่งร้อยเดซิเบลแปดสิบเดซิเบลหกสิบเดซิเบลในการแสดงธรรม ไม่งั้นเราจะปักโทษแก่เธอจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยมีเหรอ ไม่มีนี่อ้าว ไม่มีแล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำเสียงอ่ะ แต่ถ้าอาจารย์พูดบ้างว่าอย่างนำหน้าอย่างเราอ่ะไม่ควรในการฟังธรรมล่ะเราจะรู้สึกยังไงในตอบอาจารย์สินำหน้าอย่างเราเนี่ยไม่ควรฟังธรรมเลย สารรูปอย่างเงี้ยไม่น่ามาได้ยินได้ฟังธรรมหรอก จะรู้สึกยังไงบ้างลองดูซิถ้าเป็นตัวเองลองโดนพูดใส่ดูบ้างอ่ะ ก่อนจะด่าใครอ่ะนะหัดด่าตัวเองดูก่อนว่ารู้สึกยังไง จะได้ไม่ไปเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ชาวบ้านเขา นะเออ ตั้งหน้าจอเสริมดวงช่วยไหมครับไม่ช่วยจ้า เออมันหลอกเอาตังเราไง อ่าโปรไฟล์นี้สำหรับคนเกิดวันนี้ราศีนี้จำนวนเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสบายมาละไม่ต้องปริ้นไม่ต้องแอดอะไรเลยออกแบบโลโก้มาอันเดียวไปเปิดตั้งหน้าจอไปโหลดดาวน์โหลดมาเสียตังค์ สบายหมอดูไม่ต้องเสียค่าส่ง ส่งออนไลน์ได้เลยจบ ฉลาดไหมล่ะหมอดูทุกวันเนี้ยฉลาด ใครโง่เรา สบายใจ ตั้งวอลเปเปอร์เป็นราศีนั้นราศีนี้ไพ่ยิปซีแบบนี้เป็นดวงชะตาแบบนี้แบบนี้ช่วยเสริมราศีนี้ วันเดือนปีคืนนี้วันเกิดนั้นวันเกิดนี้ชีวิตจะดีอยากได้เรื่องโชคเอาหน้าปอนี้ แล้วมันฉลาดแบ่งด้วยนะอ่ะวอลเปเปอร์นี้เรื่องเงินวอลเปเปอร์นี้เรื่องความรักวอลเปเปอร์นี้เรื่องโชคลาภวอลเปเปอร์นี้เรื่องการติดต่อเจรจาธุรกิจ เฮ้ยอยากได้หมดเลยกูโหลดหมดเลยอันละเก้าเก้าเก้าอ่ะกูโหลดทุกอันเลย เราว่าหมอดูได้กี่อันละได้กี่บาทละ มันเข้าใจแบ่งนะแบ่งเป็นเรื่องๆเอ่ออาจารย์ครับผมจะอยากได้การเงินการทองด้วยความรักด้วยโชคลาภวาสนาด้วยอ๋อไม่มีอันเดียวกันรวมไม่ได้ต้องแยกอ่ะการเงินอันนี้นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะโชคลาภอันนี้นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คิดเอาละกันใครโง่ใครฉลาด ผมคุยอีกคนอยู่แต่เขาไม่ค่อยสนใจเลย ควรทำไงดีครับ เรื่องของมึงนะไม่เกี่ยวกับกูแล้วเมียมึงไม่เกี่ยวเมียกูนะ อย่าลากกูเข้าไปยุ่งกับมึงเลย เออเดี๋ยวกูจะกลายไปเป็นผัวเมียมึงอีกคนนึง ไม่ต้องมายุ่งอะนะแหมจะต้องทำยังไงมึงไปปรึกษาพี่อ้อยพี่ฉอดเถอะกูว่าเขาไม่คุยกับมึงต้องทำยังไงไม่จะมาถามกู กูให้มึงรักษาพรหมจรรย์เอาไหมล่ะ เอาไหม อ่าทำยังไงดีครับผมคุยอยู่อีกคนนึงแต่เขาไม่คุยกับผมรักษาพรหมจรรย์เลิกคุยเลิกงี เลิกเอาจบนอนอยู่บ้าน ไปขวนขวายในการทำมาหากินเอาไหมล่ะกูแนะนำอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะเอาแนะนำตามความพอใจมึงมึงต้องไปหาพี่อ้อยพี่ชอตมึงมาผิดช่อง ช่องนี้ไม่ได้แนะนำความรัก ความรักเป็นทุกข์ในโลกกูไม่แนะนำหรอกจะแนะนำทำหาอะไรมันเป็นทุกข์ มันมีแต่โทษ มึงมาผิดรายการนะนะนอนตอนเย็นจะโดนผีผ้าอ้อมหลอกจริงไหมคะ มาอีกแล้วผีผ้าอ้อม มึงเคยเจอเหรอผีผ้าอ้อมหน้าตาเป็นยังไง ฮะมีขี้ติดมาด้วยไหม ผ้าอ้อมเนี่ยเขาเอาไว้พันตูดเด็กสมัยก่อนยังไม่มีแพมเพิร์ส และเด็กก็ขี้ออกมาเลอะผ้าอ้อม คือผ้าอ้อมเนี่ยต้องมีขี้ติดไหมผีผ้าอ้อมมึงเนี่ยที่บอกผีผ้าอ้อมเนี่ยต้องมีขี้ขี้มีขี้มีเยี่ยวติดมาด้วยไหม สภาพมันเป็นยังไงเหรอ คือมาเป็นผืน หรือยังไง หรือผ้าอ้อมเดี๋ยวนี้ผีผ้าอ้อมเนี่ย นวัตกรรมของผ้าอ้อมทุกวันนี้เนี่ยยังเปลี่ยนไปเป็นแพมเพิร์สนะแล้วผีผ้าอ้อมของมึงยังไม่เปลี่ยนเป็นผีแพมเพิร์สอีกเหรอ กูว่าควรจะเปลี่ยนชื่อได้แล้วนะจากผีผ้าอ้อมเนี่ยควรเป็นผีแพมเพิร์สได้แล้วนะเพราะทุกวันนี้นวัตกรรมมันเปลี่ยนไปแล้วนะเป็นผีผ้าอ้อมจากผีผ้าอ้อมเนี่ยเป็นผีแพมเพิร์สได้แล้วนะกูแนะนำให้เปลี่ยนนิดนึงเลิกเรียกคำว่าผีผ้าอ้อมเปลี่ยนเป็นผีแพมเพิร์ส ยุคสมัยเขาเปลี่ยนไปแล้วมึงยังจมปักอยู่กับที่เดิมอยู่เลยว่าผีผ้าอ้อมจะมาหลอกมึงตอนนอนเย็นนอนตอนเย็น ผีแพมเพิร์สนะ เออซับน้ำดีกว่าผ้าอ้อมเยอะใช้แล้วทิ้งไม่ต้องไปซัก ผ้าอ้อมเนี่ยประหยัดจริงแต่ลำบากมึง เดี๋ยวนี้เขาไม่เขาไม่ลำบากกันแล้วเพราะอะไร มันเสียเวลามึงต้องทำงาน ไปหาเงินเถอะซื้อผ้าอ้อมมาใช้นะ ผีผ้าอ้อมน่ารัก กูว่าน่ารักสู้ผีแพมเพิร์สไม่ได้ ผีแพมผีผ้าอ้อมมันเป็นผ้าใช่ไหมผีแพมเพิร์สมันก็จะเป็นโค้งๆมีแบบความนุ่มฟูอย่างเงี้ยกูก็ว่าน่ารักดีนะ มึงไม่ต้องไปกลัวหรอกมึงนอนไปเถอะตอนเย็นน่ะ ถ้ามึงมีกิจการงานต้องพักผ่อนก่อนตื่นไปทำงานต่อมึงนอนไปเถอะ ไม่มีผีแพมเพิร์สที่ไหนมาหลอกมึงหรอกกูแนะนำนะน่ารักนุ่มๆดีถ้ามันมาหลอกมึงมึงก็จิ้มมันนะ จิ้มมันหน่อยนุ่มๆดี ขอยืมมานอนต่อก็ได้ขอหนุนหน่อยกูว่าน่าจะนิ่มพอสมควรอ่ะนะ ฟังดูแล้วน่าจะน่ารักดี ถ้ามึงจะได้ไม่กลัวนะผีผ้าอ้อมมาดูน่ากลัวไงเอาผีแพมเพิร์สดีกว่าดูน่ารัก